จากวันนั้นสู่วันนี้บุ๋มบิ๋มชัชชุอรความภูมิใจของโค้ช หลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มสุดยอดพลิกแซงชนะทีมชาติตุรกีอันดับ ห้า ของโลก สามถึงสอง เซตด้วยสกอร์ สิบเจ็ด ยี่สิบห้า สามสิบเอ็ด ยี่สิบเก้า ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า และ สิบห้าถึงสิบสาม ในการประเดิมสนามนัดแรกกลุ่ม บี ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง เอฟ ไอ วี บี วอลเลย์บอลวีเมนเวิลด์แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง ที่สนามเจเรโดมเมืองอาเนมประเทศเนเธอร์แลนด์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา หลังการแข่งขันบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีตัวตบหัวเสาที่ทำคะแนนสูงถึง สามสิบสาม คะแนนในเกมดังกล่าวเผยว่ารู้สึกดีใจมากที่เก็บชัยชนะได้เราซ้อมกันหนักและแข่งมาทั้งปีเพื่อวันนี้พอเรามาแข่งและสามารถทำมันออกมาได้ดีก็ดีใจจนพูดไม่ออกส่วนการพบกับโปแลนด์ในนัดหน้าได้เห็นเขาเล่นแล้วก็ประมาทเขาไม่ได้คองมาต้องเล่นตามสไตล์ทีมเราเล่นตามเกมของเราทำให้ดีที่สุดวันนี้ได้กำลังใจมาเยอะเลยไม่คิดว่าคนไทยในเนเธอร์แลนด์จะเยอะขนาดนี้ขอบคุณแฟนๆที่มาเชียร์และแฟนๆทางบ้านด้วย ล่าสุดเพจชัชชุอรม็อกซรีชัชชุอรโมกศรีแฟนเพจได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมระบุว่าจากวันนั้นสู่วันนี้ความภูมิใจของโค้ชโค้ชออสบุ๋มบิ๋ม